กลับมาในช่วงนี้นะคะ หลายๆคนนั้นอยากจะติดตามค่ะบรรยากาศการลงทุนในช่วงนี้จะเห็นได้ว่าเริ่มเข้าใกล้แนวต้านนะคะ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ
อืม
เข้าไปทุกที แล้วก็มีปัจจัยหลายๆปัจจัยที่ต้องรอติดตามค่ะ ดังนั้นจะมีการกำหนดกลยุทธ์การลงทุนที่เหมาะสมอย่างไรนะคะ ไปพูดคุยกับคุณประกิตสิริวัฒนเกตค่ะ ผู้จัดการฝ่ายกลยุทธ์การลงทุนจากบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสค่ะ สวัสดีค่ะคุณประกิตค่ะ
สวัสดีค่ะคุณประกิตคะ
ครับ ครับ สวัสดีครับ
ปัจจัยที่ต้องจับตามองเป็นพิเศษในสัปดาห์นี้นี่เป็นอะไรบ้างคะ
เอ่อคือจริงๆเราก็วันนี้เริ่มแต่วันนี้เลย
ค่ะ
ค่ะ
นะครับ ก็คือที่ไครเมียนะครับเขาก็มีการลงประชามติกัน ตอนนี้ก็น่าจะนับคะแนนเสร็จนะครับ ก็ประมาณเกือบเกือบ เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็อยากจะแยกตัวไปอยู่กับรัสเซียนะครับ ซึ่งตอนแรกเนี่ยมันก็ค่อนข้างเป็นกังวลนะครับทำให้ผมเป็นกังวลพอสมควร แต่ปรากฏว่าล่าสุดเนี่ยท่าทีของปูตินก็ไม่ได้ก้าวร้าวอะไรนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทางด้านทางฝั่งยุโรปเนี่ยปรากฏว่าก็มีการ rebound ขึ้นมาค่อนข้างแรงนะครับ เช่นเดียวกับทางด้านดัชนีดาวโจนส์ฟิวเจอร์นะครับ ตรงนี้ก็เลยยังยังค่อนข้างที่จะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดว่าสรุปแล้วเนี่ยยุโรปกับสหรัฐเนี่ยจะมีการเอ่อบอยคอตรัสเซียหรือเปล่านะครับ
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดบอยคอตขึ้นมาจริงเนี่ยก็คงเรื่องใหญ่นะครับ เพราะว่ารัสเซียเขาเป็นผู้ส่งออกแก๊สธรรมชาติแล้วก็ในส่วนของพลังงานนะครับ ซึ่งยุโรปก็รับเอาแก๊สจากทางรัสเซียไปค่อนข้างเยอะ อย่างที่สองเนี่ยคงที่คงต้องติดตามอย่างใกล้ชิดก็คือแนวโน้มการชะลอตัวเศรษฐกิจของจีนนะครับ โดยอีกเรื่องหนึ่งก็คือมันมีเรื่องของปัญหาเรื่องของ Shadow Bank นะครับ
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้มันก็เริ่มได้เห็นว่าภาคอุตสาหกรรมบางบริษัทขนาดใหญ่เนี่ยปรากฏว่ามีการ default ไปแล้วประกาศว่าขอผิดนัดชำระหนี้นะครับ ซึ่งซึ่งตรงนี้ก็ต้องติดตามกันอีกทีนึงว่าจะมีจำนวนเพิ่มมากขึ้นหรือไม่นะครับ แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยตลาดจีนก็รู้สึกว่าจะปรับตัวลดลงรับข่าวนี้ไปค่อนข้างมากแล้วนะครับ วันนี้ก็เริ่มฟื้นตัวขึ้นมา แต่ยังประมาทไม่ได้นะครับ ส่วนพรุ่งนี้เองเนี่ยก็คงต้องเป็นเรื่องของปัจจัยในประเทศนะครับ ก็ติดตามการประชุมคอรอมอก็ไม่น่าจะต่ออายุพรกฉุกเฉิน น่าจะปล่อยให้มันหมดอายุไปในวันที่
ค่ะ
ยี่สิบสอง นี้
อืม
ส่วนวันพุธเนี่ยก็เป็นเรื่องของ เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ ก็คิดว่าก็คงลดขนาด
ค่ะ
คิว อี นะ เพราะว่าบรรดานักเศรษฐศาสตร์ที่บุกเบิกเข้าไปสำรวจกันเนี่ย ก็ปรากฏว่า ห้าสิบเอ็ด จาก ห้าสิบสอง คนก็คิดเหมือนกันหมดเลยว่าน่าจะลดลงมาอีกหมื่นล้านเหรียญต่อเดือน เหลือ ห้าจุดห้า หมื่นล้านนะครับ ที่
ค่ะ
ค่ะ
รวมเนี่ยก็ปัจจัยตอนนี้ปรากฏว่าที่ที่เคยเป็นกังวลเนี่ย มันไม่ได้เป็นไปในเชิงลบมากนะแต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นบ้านเราเนี่ยก็ยังยังมีโอกาสปรับเพิ่มขึ้นอยู่
ค่ะ
โดยแรงเก็งกำไรก็ เป็นในลักษณะแบบเอ่อ พี พีเข้าผีออกนะครับโดยเฉพาะจากพอร์ตโบรกเกอร์ตรงนี้จะดันขึ้นได้อีกสักนิดนึงนะครับ
ค่ะ
ค่ะ จากการประเมินทีท่าในลักษณะที่อาจจะยังต้องรอความชัดเจนจากปัจจัยต่างประเทศเนี่ยนะคะ
ครับ
มันก็เลยส่งผลทำให้ทิศทางของการซื้อขายของตลาด เอ่อ ในส่วนของนักลงทุนต่างชาติเนี่ย ก็ค่อนข้างดูไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ด้วยหรือเปล่าคะ
ถูกต้องครับก็ต่างชาติที่ตอบสนองกับปัจจัยลบจากต่างประเทศได้ได้ค่อนข้างเร็วที่สุดนะครับแต่ผมว่าพรุ่งนี้ต่างชาติน่าจะชะลอการขายลงนะถ้าถ้าดูจากแนวโน้มของเอ่อทั้งตลาดหุ้นสหรัฐและก็ตลาดหุ้นยุโรปที่วันนี้มันมีโอกาสฟื้นตัวขึ้นค่อนข้างสูงนะครับก็ผมยังไม่แน่ใจว่าเขาฟื้นตัวด้วยอะไรแต่ก็เป็นไปได้ว่า
อืม ค่ะ
ความกังวลเรื่องของยูเครนเนี่ยมันน่าจะเบาลงนะครับ
ค่ะ ในเรื่องของเอ่อยูเครนหรือว่าหลายๆปัจจัยที่ต่างประเทศเองเนี่ยนะคะ
ครับครับ
มันจะส่งผลมากน้อยแค่ไหนในแง่จิตใจของนักลงทุนไทยคะ
คือถ้าอย่างแรกเนี่ยปรากฏว่าถ้าเกิดสมมติรัสเซียเอาจริงนะครับเอาไครเมียแยกออกมาไปอยู่กับรัสเซียจริงๆเนี่ย สิ่งที่เราต้องติดตามก็คือสหรัฐแล้วก็ยุโรปเนี่ยจะมองยังไง นะครับเราจะมีมาตรการอะไรในการที่จะ
ค่ะ
บอยคอตรัสเซียบ้างนะครับถ้าแรงเนี่ยก็คงก็คงเป็นปัญหาใหญ่ก็คงทำให้ราคาพลังงานรวมไปถึงตลาดหุ้นทั่วโลกเนี่ยปั่นป่วนพอสมควรนะครับ
ค่ะ
แต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยผมว่าเขาน่าจะคุยกันได้เพราะเหตุการณ์นี้มันไม่ใช่ว่าไม่เคยเกิดขึ้นครั้งหนึ่งเนี่ยก็รัสเซียก็เคยเล่นอย่างนี้กับจอร์เจียมาแล้วนะครับแต่สุดท้ายเราก็ไม่มีอะไรในกอไผ่เรื่องราวก็จบลงได้ดีนะครับ ส่วนจีนเนี่ยปัญหามันก็คงไม่ได้เกิดขึ้นในระยะสั้นแต่มันจะค่อยๆปะทุขึ้นไปเรื่อยๆฝีมันจะค่อยๆบวมบวมบวมแล้วก็ค่อยแตกดังโพะทีนึงนะครับเพราะว่า
ค่ะ
Shadow Bank ของจีนก็ไม่ได้ต่างอะไรกับตอนปัญหาซับพรามหรือตอนปัญหา เอ็ม บี เอส ของสหรัฐเลยคล้ายกันมากนะครับแต่ก็คงเอ่อคงไม่ได้รีบแตกในเร็ววันนี้อาจจะปะทุกันอีกทีนึงเนี่ยประมาณไตรมาสสองนะครับก็ต้องติดตามดูกันถ้าหากว่ามันกระทบกับตลาดหุ้นมากไหมมากแน่ๆนะครับเรื่องของจีนนะครับ
อืม ค่ะ อืม อันนี้มันมองในแน่ ในแง่ที่อาจจะดูเลวร้ายเกินไปหรือเปล่าคะ
ครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจีนเองเขาก็มีความพยายามที่จะดูแลปัญหาเหล่านี้ แล้วก็สามารถควบคุมได้เป็นอย่างดีในช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาพอสมควรค่ะ
คือถ้าถ้า Shadow Bank บอกว่าคุมไม่ได้
อืม อืม
นะครับเพราะว่าเอ่อมันปัญหาเนี่ยมันเกิดจากมันมีความต้องการการเอ่อต้องการสินเชื่อกันเป็นอย่างสูงในขณะเดียวกันเนี่ยทางการจีนกลับควบคุมเรื่องของสินเชื่อโดยภาพรวมนะครับมันก็เลยเกิดเป็นบริษัทลูกของบรรดาธนาคารต่างๆเนี่ยออกมาปล่อยกู้กันค่อนข้างแบบค่อนข้างเละเทะนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยนายกรัฐมนตรีของจีนเองก็ก็ได้ออกมาเตือนแล้วว่ามันอาจจะต้องมีบางบริษัทหรือหลายบริษัทในภาคอุตสาหกรรมเนี่ยที่ต้องเอ่อประกาศล้มละลายออกมานะครับเพราะมีการกู้หนี้ยืมสินที่มากเกินไปซึ่งคลื่นตรงนี้มันต้องกระทบมากพอสมควรแต่อย่างน้อยเนี่ยไซส์มันอาจจะไม่ได้ใหญ่เท่ากับ เอ็ม บี เอส ของสหรัฐหรือ ซี ดี เอสของสหรัฐ
ค่ะ
นะครับแต่แต่คงต้องมีคลื่นมาบ้างซึ่งซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะเริ่มเมื่อไหร่นะครับ
เรื่อง ค่ะ เรื่องของ
ค่ะ
เอฟ โอ เอ็ม ซี เองที่ตลาดรอดูอยู่เนี่ย ตอนนี้รอดูอะไรคะ ถ้าเกิดว่าเรื่องของอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันก็ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนะ
เอ่อตลาดคงไม่ได้รอดูอะไรมากเพราะตลาดคาดการณ์ไว้แล้วนะครับว่าจะลดขนาดลงมาเหลือ ห้าจุดห้าจุดห้า หมื่นล้านดอลลาร์นะครับส่วนที่เราต้องติดตามเนี่ยก็คือการเปลี่ยนแปลงนโยบายของเจเน็ตเยเลนมากกว่าว่าจะมีการปรับในส่วนของเอ่ออัตราการว่างงานไหมจากเดิมที่คงเป้าไว้
ค่ะ อืม
หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะปรับลงมาเป็นเปลี่ยนใหม่เป็น หกเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับหรืออัตราเงินเฟ้อเนี่ยจะปรับเพิ่มขึ้นหรือไม่นะครับถ้าสมมติว่าอัตราการว่างงานและอัตราเงินเฟ้อไม่ได้ปรับไปมากกว่านี้เนี่ยความเสี่ยงที่ทุกอย่างจะมาถึงเป้าหมายเขาแล้วก็จะไปถึงจุดที่ทำให้ต้องปรับลดดอกเบี้ยขออภัยปรับเพิ่มขึ้นดอกเบี้ยนะครับในอนาคตข้างหน้าเนี่ยมันก็ยังมีอยู่สูงครับนั่นหมายความว่าปลายปีนี้ผมว่ามันมีความเสี่ยงเรื่องดอกเบี้ยที่เราต้องจับตาอย่างใกล้ชิดถ้าขึ้นดอกเบี้ยเมื่อไหร่ในขณะเดียวกันบ้านเราเนี่ยเศรษฐกิจเป็นแบบนี้เทรนด์ของดอกเบี้ยมีแต่จะปรับลงเนี่ยก็มีแนวโน้มนะครับว่าเงินมันอาจจะเกิดเหตุการณ์เงินทุนไหลออกค่อนข้างเยอะซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเงินทุนที่อยู่ในตราสารหนี้บ้านเราเนี่ยมันไซส์อยู่ทั้งหมดก็ประมาณ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สองจุดสอง ล้านล้านบาทเนี่ย
อืม
ความเสี่ยงที่จะไหลออกแล้วก็กดดันทำให้ค่าเงินบาทเราอ่อนค่าก็มีสูงนะครับ
ค่ะ แนวต้านแนวรับสัปดาห์นี้มองยังไงคะ
เบื้องต้นคงไม่ได้เกิน หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ นะครับเชื่อยังเชื่ออย่างนั้นอยู่นะครับส่วนแนวรับเองก็คงไม่ได้ลงต่ำกว่า
ค่ะ
หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ แล้วนะครับ
ค่ะ โอกาสในการลงทุนนะคะในรายกลุ่มอุตสาหกรรมตอนนี้ถือว่ามีจำกัดหรือเปล่าคะเพราะว่าดูทีท่าไม่ว่าหลายๆกลุ่มเนี่ยมันเริ่มมีปัญหาที่ออกมาค่อนข้างจะเยอะพอสมควรทีเดียวค่ะ
คือ คืออย่างแรกเนี่ยกลุ่มที่เราแนะนำให้เก็งกำไรก่อนหน้านี้เช่นกลุ่มท่องเที่ยวนะครับยกเลิกพรกฉุกเฉินนะครับเอ่อเซ็นเทลเอราวัณ ซี พี เอ็น หรือกลุ่มขนส่งทางอากาศ เอ เอ วี เอ่อการบินไทยแล้วก็นกเนี่ยผมว่าทยอยขายทำกำไรได้แล้วนะครับเพราะตลาดขึ้นมาเยอะแล้วในส่วนของเก็งพรกฉุกเฉินนะครับส่วนเรื่องเก็งเรื่องของดอกเบี้ยนโยบายเนี่ยก็เป็นอีกตัวหนึ่งเช่นเดียวกันที่น่าจะขายได้แล้ว
ค่ะ
อาร์ เอ็ม แอล ศุภาลัยขายไปเถอะนะครับส่วนกลุ่มที่น่าเก็บสะสมเนี่ยคือกลุ่มที่ได้รับการปลดล็อกแล้วก็คือเรื่องของพรบเงินกู้สองล้านล้านเนี่ยเป็นชัดเจนแล้วว่าไม่ได้นะครับแล้วก็ต้องกลับไปสู่เรื่องของงบประมาณทั้งปีห้าเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
ห้าแปดอีกทีนึงเนี่ยก็ต้องไปเบิกจากทางงบประมาณนั้นนะครับซึ่งอย่างตัวสเตคอนนะครับตัวยูนิเนี่ยยังกลายเป็นว่าน่าเก็บสะสมแทนนะครับรวมไปถึงกลุ่มสื่อสารเนี่ยก็ได้เวลาเริ่มเก็บละนะครับ ดี แท็ก อินทัชเนี่ยสามารถเก็บได้นะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งที่น่าจะเป็น long term มากๆก็คือตัว เอ็ม เค Restaurant นะครับเพราะภายใต้สถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยปรากฏว่าคู่แข่งของเขาเนี่ยใน ธุรกิจอาหารประเภทเดียวกันเนี่ยอาจจะ drop ลงไปเช่นเดียวกับ M ก็น่าจะ drop ลงไปแต่ M มีจุดแข็งตรงที่ว่าถือเงินสดอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับประมาณ แปดพัน กว่าล้านซึ่งในส่วนนี้เนี่ยก็น่าจะสามารถเอาไป take กิจการชาวบ้านเขาได้นะครับ
ค่ะ ขออนุญาตถามถึงกลยุทธ์การลงทุนสำหรับผู้ที่จะลงทุน แอล ที เอฟ ค่ะ ตอนนี้ใช่เวลาที่เราจะทยอยสะสม แอล ที เอฟ หรือเปล่าคะ
คงคงไม่ได้เพราะว่า index ของเราเนี่ยณปัจจุบัน current พี อี อยู่ที่ สิบสี่จุดเก้า เท่านะครับ
ค่ะ
หรือถ้าคิดเป็น forward พี อี คือ สิบสามจุดห้า เท่ามันไม่ได้ถูกเลยถามว่าแพงไหมแพงด้วยแล้ว
อืม
earning ที่เราเอามาหาร price ทุกวันนี้เนี่ยเป็นตัวส่วนเนี่ยผมมองว่า earning เนี่ยมันมีโอกาสถูก adjust ปรับลงมาได้เพราะว่าผลกระทบจากวิกฤตการเมืองเนี่ยเราผ่านมาสองเดือนเรายังมองไม่เห็นหรอกแต่ถ้าเกิดผ่านไปสัก สามสี่ เดือนแล้วการเมืองยังเป็นอย่างนี้อยู่เนี่ย earning สุดท้ายแล้วเนี่ยผลประกอบการบริษัทจดทะเบียนมันต้องมีการปรับลงมาอยู่แล้วนะครับเพราะนั้นเท่ากับว่า
ค่ะ
พี อี ณ ปัจจุบันเนี่ยมันมีแต่แพงมากขึ้นส่วนถูกลงเนี่ยคงยากเพราะฉะนั้นระดับณปัจจุบันณปัจจุบันตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าเราไม่สามารถซื้อ
ค่ะ
แอล ที เอฟ ได้ถ้าจะทำก็คือต้องรอดัชนีปรับลดลงนะครับเราค่อยเข้าซื้อสะสมซึ่งระดับที่น่าซื้อสะสมเช่นไรต้องรอ
ค่ะ
พี อี current พี อี สักประมาณ สิบสี่ เท่าหรือ forward พี
อืม
อี สักประมาณ สิบสองจุดแปด เท่าอย่างเงี้ยค่อยซื้อ แอล ที เอฟ ได้นะครับ
ค่ะ สิบสองจุดแปด เท่าก็อยู่ เอ่อ ใกล้ๆพันสาม
ก็แปลว่าก็อาจจะต้องยอมมันกลับลงมาแถว
แล้วเนาะ
พันสามร้อย อีกสักครั้งหนึ่ง
ค่ะ
อืมค่ะ
ครับก็มีความเป็นไปได้มีความเป็นไปได้เพราะว่าไม่ไม่ต้องรีบเข้าไปซื้อครับ
ค่ะ
ค่ะ โอกาสที่เราจะเลือกลงทุนหรือว่าเก็งกำไรระยะสั้นช่วงนี้หลังก่อนที่มันจะขึ้นไปสักประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ เนี่ย โอกาสถือว่ามีความเสี่ยงเพิ่มขึ้นด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ตอนนี้ผมว่าอย่างพรุ่งนี้ผมว่ายังเก็งกำไรได้ถึงวันพุธนะเพราะว่าต่างประเทศเองเนี่ยมันก็ค่อนข้างเอื้อพอสมควรกลายเป็นว่าอยู่ดีก็
อืม ค่ะ
rebound ขึ้นมานะครับทั้งสหรัฐยุโรปแล้วก็จีนซึ่งกลุ่มที่สามารถเล่น rebound ขึ้นมาได้เนี่ยอย่างแรกเลยกลุ่มธนาคารพาณิชย์น่าสนใจมากนะครับ บี บี แอล โดนกดดันมานานเป็นสัปดาห์เลยนะครับก็สามารถซื้อเก็งกำไรได้ สเตคอนเองก็เพิ่งไล่ขึ้นมานะครับหรือตัวอื่นเช่น ดี แท็ก Intouch ก็ยังเก็งกำไรระยะสั้นได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
เอาละค่ะ
ได้ค่ะ วันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ โดยภาพรวมแล้วนะคะ อัพไซด์อยู่แค่เพียง สิบสาม จุดเท่านั้นเอง หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ จุดคือแนวต้าน แนวรับ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ จุดนะคะ ยังมีความเสี่ยงอยู่ต้องระมัดระวังสำหรับการลงทุนในสัปดาห์นี้พอสมควรค่ะ วันนี้หมดเวลาสำหรับ Money Biz ลงแล้วนะคะ
ค่ะ เราลากันไปก่อนค่ะ วันพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่เวลาเดิมนะคะ สองทุ่มจนถึง สามทุ่ม วันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ